สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงกริยาวลีที่เกี่ยวกับอาหารค่ะ กริยาวลีเนี่ยคืออะไรนะคะ กริยาวลีนี่คือการที่เราเอาคำกริยาเนี่ยมารวมกับ preposition นะคะทำให้มันเกิดความหมายใหม่ค่ะ โดยที่ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้ขอยกตัวอย่างมา 10 ตัว แล้วมาฝึกใช้กันให้คล่องเลยค่ะ มาดูที่ตัวแรกนะคะ eat out eat out นะคะ eat out เนี่ยในวงเล็บที่เขียนว่า inseparable เนี่ยนะคะ นี่จะหมายถึงว่าเขาจะไม่อยู่แยกกันนะคะ เขาจะอยู่ติดกันเสมอ โดยที่ความหมายของมันคือ ทานข้าวนอกบ้านหรือทานข้าวที่ร้านอาหารนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ Can we please eat out tonight? Yeah, okay. What do you feel like? ตัวที่สองค่ะ Eat in eat in ซึ่งตรงข้ามกับตัวเมื่อกี้แน่นอนเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะหมายความว่าทานข้าวที่บ้านนั่นเองค่ะ หรือถ้าอยู่ในร้านอาหารเนี่ยก็สามารถหมายความว่าทานข้าวที่ร้านก็ได้นะคะ ไม่ได้ซื้อกลับบ้าน I like to cook some roast. Can we eat in? Alright, that sounds good. Eat up eat up ก็จะอยู่ห่างกันได้นะคะ คือ separable ตัวนี้จะหมายถึงว่าทานให้หมดจานหรือทานให้เกลี้ยงเลยค่ะ I'm full. I can't eat anymore. Eat everything up. Don't waste it. นะคะ ทานให้หมดนะ อย่าให้มันเสียของ Dig in dig in ก็จะไม่แยกกันนะคะ ความหมายคือเริ่มลงมือทานกันเลยหรือกินข้าวกันเลยนะคะ Here's your lunch. Thank you. Dig in, guys. Pig out pig out นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่แยกกันค่ะ คือจะเป็นการทานที่แบบเยอะๆนะคะ ก็คือการทานหมูมามนั่นเอง What did you have for dinner last night? I actually didn't have dinner. I just pigged out on donuts. Warm up warm up สามารถอยู่แยกกันก็ได้หรือไม่แยกกันก็ได้นะคะ ซึ่งจะหมายความว่าอุ่นอาหารนั่นเองค่ะ It's midday. Let's have lunch. Let me warm up my food. Snack on snack on จะหมายถึงว่ากินจุบจิบนะคะ I'm hungry. It's almost dinner time. Just snack on some biscuits.
Cut down on cut down on นะคะ จะหมายถึงการลดทานอะไรนั่นเอง โดยเฉพาะคนที่อยากจะต้องการลดปริมาณอาหาร หรือว่าลดทานอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งนะคะ I need to lose some weight. Well, you should cut down on sweets. Go off go off จะหมายถึงอาหารที่มันบูดหรือเสียนั่นเองค่ะ The fridge smells so badly. I think something went off. เราสามารถเปลี่ยนคำกริยาเหล่านี้นะคะ ให้เป็น tense อื่นๆ ตามที่เราจะต้องการใช้เลยค่ะ ใช้คำว่า went เนื่องจากว่าเป็นอดีตเนาะคืออาหารมันเสียไปแล้วนะคะ เราก็ใช้คำว่า went off. Live on live on จะหมายถึงว่าเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยอะไรนะคะ I could live on pasta. I prefer rice. จบแล้วค่ะ 10 ตัว มาฝึกตอบคำถามกันค่ะ กินให้หมดในภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรคะ ระหว่าง A pig out eat in eat up go off คำตอบนั้นก็คือ eat up นั่นเองค่ะ ถ้าจะไปทานข้าวที่ร้านเนี่ย จะพูดว่าอะไรดีคะ Let's eat out Let's snack on Let's go off หรือ Let's pig out คำตอบคือ Let's eat out นะคะ Congratulations ถ้าตอบถูกนะคะ <laughs> ตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะ กลับไปดูใหม่ก็ได้เนาะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป check out our Instagram ด้วยนะคะ.